กานมันได้แค่สองตัวขนาดเราใช้หมดเซียนแมวแล้วนะหมดน้ำยากันแล้วเหรอเพื่อนของแกคงลุกไม่ขึ้นแล้วล่ะผมองสู้ไหวนะลูกพี่ฝืนเกินไปแล้วลุกเราจะทำยังไงกันดีนะถึงจะหนีมันไปได้ นี่และความแตกต่างระหว่างผียังพวกเราพลังของข้อไร้ขีดจำกัดจัดการมันซะตายซะ Sit gun You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody ends stained from the people who deceive me. Bloody ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. Yeah. Expect nothing less. You check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, It's a blessing. New focus, no guessing. Just bold an obsession. All in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion. Your mind is a Weapon 11, 11, it's time for progression, uh. You Could try to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands same from the people who deceive me Bloody hands break through the chains, go free me People like sheep move feet, hurt it easy You don't wanna be fast asleep on this scene Better stand tall, ready for a fight, believe me When they try the chains, you can say no, free me สุกคนชนผีตอนที่สี่หมายกางเขนผนึกซีกอยู่ไหนกันนะหาไม่เจอเลยไปทางไหนดีซ้ายหรือขวาทางนี้แล้วกัน เพิ่งเป็นอะไรไปแล้วกันนะฉันกำลังจะรีบไปช่วยหวังว่าคงทันเวลาอย่าเพิ่งถูกเจ้ารีเล่นงานไปก่อนละกันอะเสียงระเบิดดังมาจากทางนี้ต้องเป็นทางนี้แน่ๆ ก็เปล่าประโยชน์จังไงแกก็ไม่รอดอยู่แล้วหายใจไม่ออกสติใกล้เหลือนลางแล้ว Aduh, nantinya Aduh, มันเวลาพอดีเป็นยังไงบ้างลูกไหวไหมออเออ,เอ,อหายใจไม่ออกนี่นายมาช่วยฉันเหรอใช่แล้วที่นี่ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเองเธอรีบพาเพื่อนหนีไปก่อนเถอะเจ้าบ้าคิดจะสู้กับมันด้วยตัวคนเดียวหรือไงโอ้โหคิดว่าใครที่ไหน เสสะเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็ดีเหมือนกันจะได้สะสางบัญชีที่แกมาขวางเจ้าแขนด้วนนั่นจัดการพวกแกให้หมดไปพร้อมๆกันพูดมากชะามัดหฮมความเร็วนี่มันอะไรกัน นั่นสำหรับเชสเตอร์มานี่ฉันช่วยเองลุกขึ้นเถอะเอออย่ามาจับตัวฉันแต่ก็ขอบใจมากๆนะนายอย่าเพิ่งประมาทเจ้าซีกไปละกันเรารีบหนีออกจากที่นี่กันเถอะนุ๊กเป็นยังไงบ้างลุกไหวไหมมานี่ขึ้นมา มาให้ฉันช่วยเองเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะไม่มีใครได้ออกไปจากที่นี่ทั้งนั้น อะไรกันให้หมดมันยังมีร่างแยกเหลืออยู่อะไรกันจัดการมันไม่หมดสักทีเธอรีบพาเพื่อนเธอหนีไปเถอะฉันจะถ่วงเวลาไว้เองพวกตำรวจป่าผีกำลังมาตามหาพวกเขาจะให้ฉันทิ้งนายไว้คนเดียวเหรอรีบไปเร็วเข้าสิ อย,อย่าเพิ่งรีบตายแล้วกันจูบึแล้วฉันจะรีบตามคนมาช่วยมืนแขนบทยี่<ไ>เขาว่า ลวดเร็วดีนี่เจ้าหนูจัดการกับวิชาแขนของฉันได้ด้วยเหรอแกมีความสามารถด้านความเร็วสินะแต่ฉันก็เห็นจุดอ่อนของแกแล้วละ่ะถึงวิชาดาบของแกจะมีความเร็วที่สูงมาก แกก็ไม่อาจหลีกหนีการลอบโจมตีได้หรอกอะไรกันมันแยกได้อีกแล้วเหรอทางไหนฮะด้านหลังโอ้โหเรียบร้อย ถึงแกจะมีความเร็วที่สูงเพียงไหนแต่พลังป้องกันของแกช่างอ่อนด้อยจริงๆจัดการเลยละกัน แย่มากแบรี่มาทันเวลาพอดีช่วยเจ้าหนุ่มนั่นได้ทันครับคุณหนูบมาเรียร <Bar rier. S 1> ์มีพวกจอมยุ่งโผมาอีกสามเหรอเอาเถอะจะมามากแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์ ฉันสามารถแยกลางได้ตลอดเวลาข่บพวกมันให้หมดลบแล้วไปลบหลังได้ลี่อยู่หลังบาเรียของบารี่นี่แหละพูลิลใช้เจ้านั่นเดี๋ยวนี้เตรียมมาแล้วครับคุณหนู ไม้กางเขนผนึกมันพวกแกไปแอบอยู่หลังเจ้าอ้วนนั่นคิดว่าจะรอดจากพลังของฉันหรือรอดเด้ก็ฉันมีเจ้านี้งไงฮะพวกมันเอาไม้กางเขนมาด้วยเหรอเอาล้ะเอเครีบใช้ซาก,ก่อนที่มันจะหนีไปได้ไปเลย ไม่นะเออฝากไว้ก่อนคำพีศักธิ์เอ๋ยพนึกซิ์ พวกเราเจ้าไปเลยลูกพี่มันเสร็จแล้วแล้วครับคุณหนูก่อนอื่นต้องพาเจมี่ไปรักษาก่อนเขาช่วยฉันไว้ไว้เป็นหน้าที่ผมเองลูกพี่มาช่วยกันดิแบรี่คุณหนูไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมครับผมว่าเรารีบไปห้องพยาบาลกันก่อนดีกว่าฉันไม่เป็นไรผู้ลิชขอบใจมากนะ แต่นายอ่ะห้ามไปบอกท่านพ่อว่าฉันเข้าร่วมการประลองครั้งนี้นะขอรับคุณหนูว่าแต่เจ้าผีชั่วร้ายขนาดนี้มันมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ยเรื่องนั้นเดี๋ยวเราเคงต้องกลับไปปรึกษากัน เสร็จบันจนได้อะไรนะซีกแทงันเหรอใช่ครับบอบแต่พวกมันมีเยอะมากเลยครับแล้วแกรอดมาได้เนี่ยนะเอ,อ้ยเอ,อ้ยผมขอโทษจริงๆครับบอบผมกลัวมันจะมีไม้กางเขนอีกไอ้ ฉันต่ำตาขาวรอบนาถ้าแกจัดการคนไม่ได้อีกฉันจะหั่นแกเป็นชิ้น